รับซื้อนะครับ สี่หมื่น บาทนะครับสำหรับเหรียญนะครับ สิบ บาทสองสีนะครับ ปี สองห้าสี่แปด ใครที่มีอย่าลืมติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะครับ ในคลิปนี้นะครับเรามีเหรียญสิบ บาทนะครับสองสี อ่าเป็นปี สองห้าสี่แปด อย่างที่เกริ่นไว้ข้างต้นนะครับ ในคลิป ครับก็ดูคลิปนะครับให้จบนะครับจะได้เป็นข้อมูลแล้วก็ประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะครับ สำหรับเหรียญสิบ บาทนะครับสองสีปี สองห้าสี่แปดนะครับมีการเล่นหากันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ของจริงด้วยนะครับวันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ อ่ามีการ ได้รับรองจากสถาบันนะครับแล้วก็เพจ ที่มีการรับซื้อนะครับแล้วก็คัดเกรดเหรียญนะครับการคัดเกรดเหรียญนี่ก็คือทำให้เหรียญเนี่ยมันมีสภาพที่สวยขึ้นแล้วก็ราคาแพงขึ้นนะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงนะครับเหรียญสิบบาทนะครับ อ่าที่เป็นบล็อกพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ ว่าทำไมนะครับมันถึงมีการเล่นหากันนะครับที่แพงเอามากๆเลยนะครับราคา สี่หมื่น อันดับแรกเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญสิบบาทปกติอย่างนี้นะครับทั่วๆไปเนี่ยอาจจะยังไม่มีราคานะครับเพราะว่าเป็นเหรียญสิบบาทที่ถูกผลิตเยอะนั่นเองปีสี่แปดนี้ถือว่าผลิตเยอะนะครับหลักสิบถึงร้อยล้านเหรียญ ก็มีนะครับ สภาพสวยๆเนี่ยก็อาจจะพอหาได้บ้างนะครับไม่ได้บ้างหลายๆท่านก็เก็บสะสมนะครับเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่แปดไว้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยทั่วๆไปเนี่ยเห็นไหมครับ หัวกับก้อยส่วนใหญ่แล้วจะ สลับกันแบบนี้นะครับ หัวกับก้อยจะสลับกันแบบนี้นะครับ อลองดูนะครับ แต่คลิปนี้เราไม่ได้มารับซื้อเหรียญแบบพระเศียรตรงนะครับอย่างที่ทุกคนเข้าใจนะครับ สาเหตุที่มันมีราคาสูงถึง สี่หมื่น บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับเพราะว่า มันไปเจอข้อมูล อย่างหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทปีสี่แปดนะครับก็คือการที่มี คนนำเหรียญแบบนี้ไปคัดเกรดก็คือเป็นเหรียญเนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำเนื้อทองคำแบบนี้นะครับมีการคัดเกรดมีตลับคัดเกรดมาด้วยนะครับเห็นไหมครับผมจะขึ้นภาพไว้เลย ซึ่งนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่หาได้ยากนะครับทางประเทศนี้อาจจะมีไม่กี่เหรียญนะครับมีสัก สองสามเหรียญก็มีนะครับ และราคาเนี่ยก็แพงขึ้นนะครับเรื่อยๆด้วยตามราคาทองคำนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับผมก็ใครที่มีในส่วนของเหรียญทองคำนะครับต่างๆนะครับทาง channel ของเราก็ยินดีรับซื้อให้นะครับก็ติดต่อผมเข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็คอมเมนต์เบอร์โทรศัพท์ไว้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะติดต่อไปให้เองนะครับ เป็นไงครับสำหรับข้อมูลอัปเดตนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทครับปีสองห้าสี่แปด เพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับใครที่มองเห็นว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับก็ขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับ อ่าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวจบคลิปไว้แค่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
อ่ะอย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
Yes!